สวัสดีครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำพระดีที่น่าทำบุญนะครับ เนื่องจากนะครับไปตักบาตรในมหาวิทยาลัยรามคำแหง อ่าแล้วหลวงปู่ทองอินท่านมานะครับ แนะนำเลยนะครับผมนะงานตักบาตรพระกรรมฐานนะครับผมแต่ละที่นะ เอ่อ โดยเฉพาะนะครับมีมหาลัยรามคำแหงมหาลัยธรรมศาสตร์นะแต่ก่อนก็มีของจุฬาลงกรณ์นะครับ ใครเป็นลูกศิษย์พระป่ามาแนะนำกันได้นะเพราะว่าพบพระดีมากมาย นะฮะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องหลวงปู่ทองอินก่อนนะครับ เพราะคุยตรงๆนะตอนนี้มีกระแสหลายองค์ที่แนะนำ น่ากลัวมากหลายสำนักนะฮะ หลายเจ้าก็คุยธรรมะเหมือนแนะนำ กลายเป็นสำนักตัวเองเนี่ย ดีองค์เดียวนะมีการโจมตีสำนักอื่นแม้กระทั่งพระป่าพระบ้านหลายที่ก็โดนโจมตีไปด้วย นะฮะ อ่ะ หลวงปู่ทองอินเลยนะครับพระดีจริงๆหาไม่ยากนะครับถ้าเราปฏิบัติพระกรรมฐานหรือเราหาหลักใจให้แก่ตัวเองนะ หลักใจคิดให้เป็นคิดให้ได้นะครับพระดีจริงๆนะฮะมีทั้งภายนอกภายในเหมือนที่ผมให้ตั้งใจนะครับผม น้อมนะครับผมเวลาตักบาตรต่อให้เป็นพระบ้านนะครับพระธรรมดาหรือบวชสามเณรน้อยที่ท่านบวชไม่กี่วัน ที่เคยแนะนำว่าน้อมใจนะครับ ผ่านผู้รับนะไม่ว่าท่านจะเป็นเพียง พระบวชใหม่สามเณรน้อยพระที่มาเล่าเรียนปริยัติหรือพระนักพัฒนานะครับ ให้ข้ามผู้รับ ไปถึงนะครับบูชาธรรมพระรัตนตรัยทั้งปวงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้ผู้มารับบิณฑบาตนั้นนะฮะเหมือนกับเราได้ตักบาตรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนี่ย เราจะค้นหาคุณธรรมภายในได้ อ่ะเดี๋ยวมาคุยถึงเรื่องหลวงปู่ทองอินกันก่อนนะฮะอยากให้ไปทำบุญจริงๆ คือเหมือนที่เล่าให้คุณฟังอะคุณ ได้เจอท่านครั้งนี้ในมหาลัยรามคำแหงนะ โอ้โหพลังรังสีของหลวงปู่นะโชติช่วงชัชวาลกว่าที่เคยได้เจอท่านมาอีก เพราะเคยเจอท่านมาครั้งก่อนแล้วนะครับและเหมือนที่เล่าให้คุณฟัง ว่าที่ได้เจอท่านครั้งแรกที่นั่งสมาธิ ไปค้นเรื่อง เอ่อผู้หมวดคนหนึ่งที่ตายที่เขื่อนบางลางแล้ว เจอนะครับพบพลังญาณของ ทั้งพระมหาเสริมชัยกับกลุ่มมือทำวิชานะฮะ ของวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม พบพลังของ สมัยนั้นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลนะครับ คลื่นของในหลวงรัชกาลที่เก้าคลื่นของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์คลื่นของสมเด็จพระเทพนะครับของพระบรมวงศานุวงศ์วงศ์ที่แผ่ออกมาจากศิริราชและไปดับไฟที่ปลายด้ามขวานรวมถึง ครูบาอาจารย์สายพระอาจารย์มั่นหลายท่านที่มีพลังจิตแก่กล้ามากในกลุ่มหนึ่งก็คือ ที่พบในสมาธิที่เป็นท่อรังสีนะครับวิ่งไปเนี่ย นะฮะดับไฟแผ่ไป ดับไฟที่ปลายด้ามขวานคือพลังของหลวงปู่ทองอินที่เห็น คลื่นพลังลูกศิษย์นะครับของกลุ่มหลวงปู่ศรีมหาวีโรนะตอนนั้น สมัยนั้นน่าจะเป็นเกือบยี่สิบกว่าท่านนะเป็นอย่างน้อยนะฮะแต่มีพลังเด่นๆเนี่ยเป็นของหลวงปู่ทองอินนะครับที่มีพลังแก่กล้าเป็นท่อรังสีเนี่ย ลงไป ช่วยนะครับผม ผู้หมวดคนนั้นนะครับจริงๆพลังเนี่ย เป็นท่อแสงใหญ่สว่างไปหมดเลยแล้ว คลื่นตัวรู้เราก็เห็นกลับมาเหมือนที่เล่าให้คุณฟังนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับคุณน้องที่ออกแบบหน้าปกกับ คนที่ออกแบบไว้ก่อนด้วยนะเหมือนเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตแล้วรูปนี้มันสวยนะครับ ก็เลยนะครับก๊อปรูปเข้ามานะครับกราบโมทนาด้วยเดี๋ยวผมก็ต้องให้เครดิตเขาเดี๋ยวเขาจะมาด่าผมได้นะว่าเออรูปนี้สวยเอาแบบอย่างเงี้ย เอารูปแบบที่เขาทำแบบนี้ดีกว่านะเพราะจะได้รู้ว่าท่านเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ศรีมหาวีโรด้วย นะครับ พระดีหาไม่ยากหรอกให้เราปฏิบัติจิตนะ คืออยาก หาพระดีได้นะครับเราก็ต้องสร้างตัวรู้ภายในนะครับโดยเฉพาะ การนะครับทำปฏิภาคนิมิตหรือนะครับตัวรู้อยู่กับพุทธานุสติกรรมฐานไม่ว่ากองลม ไม่ว่าอานาปานสติกรรมฐานนะครับหรือนะครับ กำหนดพระพุทธรูปนะ ทำนิมิต จะรูปแบบของสายพระอาจารย์มั่นหรือ สายธรรมกายฝึกนะครับสายหลวงปู่ดูฝึกมโนวิธิ พอได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องต่อยอดนะครับอยากพบเรื่องที่ยิ่งใหญ่ อยากพบประสบการณ์ที่ดีงามเราก็ต้องเพิ่มพูนความดีเหมือนอายตนะจะได้ชนกันนะครับพบ จะพบพระดีภายนอกนะฮะเราก็ต้องสร้างดีภายในพบพระดีภายนอกแล้วก็ต้องเพิ่มพูนคุณธรรมในตัวเองเดี๋ยวจะมันจะมีการไปติดครูบาอาจารย์อีก อยากจะบอกว่า พระนะครับผมที่ ชมรมพระกรรมฐานนะในวันนั้นของรามคำแหงวันแรกเนี่ยหลวงปู่ทองอินมานะครับ วันที่สองหลวงปู่ทองอินไม่ได้มานะฮะ แต่มีพระดีเนี่ยมากมายเกือบสิบกว่าองค์อ่ะคนที่มีพลังแสงออกจากตัวเนี่ยเพราะว่าไปกับเพื่อนอีกท่านหนึ่งนะครับ อวตารของเราที่เก่งมากนางก็สามารถส่องได้นะฮะที่มี จับคลื่นพลังในอากาศได้นะครับ คือก็หลายองค์อ่ะ นะ คือให้ชี้กันอ่ะนางก็เก่งมากเออ แต่จริงๆเนี่ยหลายองค์ก็สามารถหลบหลบเอ่อ ไม่ให้เห็นคลื่นก็ได้อีกอ่า เออคือครูบาอาจารย์ท่าน มีระดับเลเวลที่สูงกว่าเราอยู่แล้วนะนะครับบางองค์ให้เห็นก็ให้เห็นบางองค์ไม่ให้ไม่ให้เห็นแสงก็มี นะครับ เราจะรู้ได้ก็เวลา เอาของไปยกทำบุญท่านอ่ะมันจะมี การจ่ายบุญนะครับคือทำบุญกับพระดีนะมีรังสีออกมามหาศาลแต่ทุกครั้งเวลาผมไปทำบุญเนี่ย ของเนี่ยผมก็จะน้อมนะครับผม ให้ ท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโตนะครับ นำไทยธรรมขึ้นขึ้นถวายเพราะเรา เวลาไปทำบุญกับ ตักบาตรพระกรรมฐานอย่างเงี้ยมันในรามอย่างเงี้ยเราก็จะอธิษฐานนะครับขอร่วมเป็นเจ้าภาพหมดเลยในการจัดงานนะครับ ไม่ว่าค่าปัจจัยที่เป็นค่ารถครูบาอาจารย์ค่าจัดงานหรือกิจ กิจการงานบุญทั้งหมดเราก็พยายามจะใส่ มีน้อยเราก็ใส่น้อยนะครับเราก็จะเดินหยอดรวมถึงค่าข้าวปลาอาหารที่เขาไปทำบุญอ่ะหรือคุณจะอยู่ไกลอย่างเงี้ย เวลาส่งมาทำบุญนะครับก็ให้คุณอธิษฐาน ให้ข้าวทุกเม็ดน้ำทุกหยดกับข้าวทุกอย่างขนมอะไรประมาณเนี้ยนะอาหารหวานคาว หรือยารักษาโรคจตุปัจจัยนะครับ คือขอเน้นว่านะครับเราต้องรวมทุกบุญ นะ เอาบุญทุกอย่างทั้งของตนเองและของคนอื่นนะครับ คือเราทำคนเดียวอะยังไงไม่มากเท่ารวมบุญทั้งหมด บารมีสามสิบทัศของทุกคนให้เป็นหนึ่งนะเพราะคนคนเดียวนะยังไงก็แล้วแต่ทำบุญได้มากแค่ไหนไม่เท่ากับคน รวมกันร้อยคนพันคนหลายพันคนคุณนึกออกไหม คือที่สุดเราต้องไปฉลาดรวมบุญคนอื่นมาด้วย รวมกันให้เป็นหนึ่งนะเพราะของเราทำมากแค่ไหนยังน้อยกว่าคนมาร่วมงานเป็นร้อยเป็นพันคนคุณว่าจริงไหม ให้น้อมขึ้นตั้งใจนะครับผม เป็นสังฆทานนะเพราะจะได้บุญกับสงฆ์หมู่ใหญ่และสำหรับกลุ่มผมก็คือ จะสวดพระคาถาจักรพรรดิและให้ ฝากท่านอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโตขึ้นถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะมีรังสีคุณ เป็นเพชรเลยเชื่อมอ่า เชื่อมกับพระนิพพานเพราะญาณของท่านอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต ยังลงมาคลุมนะ มีความแข็งแกร่งและ มีความยิ่งใหญ่มหาศาลคือพระแต่ละสายอะคุณ จะมีพลังอะเหมือนสารอาหารไม่เหมือนกันผมพูดยังไงเดียเหมือนสายธรรมกายนะครับ หรือพระที่เป็นพระเหนือโลกอย่างเงี้ยนะครับ หรือพระป่าเนี่ยนะ หรือพระปฏิบัติในแต่ละ เหมือนพระปฏิบัติแต่ก่อนสายอ่างทองสายเพชรบุรีสายสุพรรณบุรี หรือสายเหนือสายใต้เนี่ย จะมีธรรมรังสีหรือคุณสมบัติพิเศษอะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมพยายามทำให้ครบ น้องอีกคนหนึ่งน้องผู้หญิงที่ไปเขาก็เขาคุยประมาณนี้นะครับผม ไปเถอะครับมีโอกาสนะพระเดียยังอยู่และอยากให้ช่วยกันกระจายข่าวนะครับเพราะว่า ต่อให้หลวงปู่ทองอินไม่ได้มาในงานตักบาตรพระกรรมฐานนะแต่เหมือนอย่างที่บอกว่า พระดีสายพระอาจารย์มั่นนะครับที่ปฏิบัติถึงคุณธรรมอันวิเศษสุดอะยังมี นะครับ อ่ายังมีอีกหลายองค์เลยคือไปไปแล้วคุ้มอะนะครับแล้วงานเองานเองงานตักบาตรพระกรรมฐานนะก็จัด ในที่ที่เราไปได้อะที่ที่สะดวกนะ อ่าลองตามข่าวดูให้ดี อยากให้ไปร่วมบุญนะครับผม คือสุดจริงๆอ่ะคือพลังสมาธิครั้งนี้ของท่านอ่ะ กว้างกว่าเดิมแล้วใหญ่กว่าเดิมมากเป็นละอองทองคำนะกระจายไปทั่วเลยคุณ นะครับผมหลายสิบเมตรอะพอเปิดเข้าไปในห้องนั้นจะมีห้องที่พักครูบาอาจารย์เขาให้เข้าไปให้ไปกราบก่อนอย่างเงี้ยนะครับ คือพลังท่านนะโอ้โหคลุมไปหมดเลยเป็นละอองสีทองคำออกจากตัวท่านแสดงว่า หนึ่งท่านมีลาภมากถ้าเราไปทำบุญด้วยเพราะพระแต่ละองค์นะครับต่อ ต่อให้บรรลุธรรมเหมือนกันอย่างเงี้ยจะมีสมมุติพิเศษไม่เหมือนกันเออเราเลยต้องทำบุญหลายๆองค์บางองค์ก็เก่งทางรักษาโรคนะครับต่ออายุขัย บางองค์ก็เหมือนแก้วสารพัดนึกบางองค์ก็มหาลาภใหญ่มีความแข็งแกร่งทำบุญด้วยเอาจิตไปผูกด้วยเนี่ยเราจะภาวนาเร็วนะครับและเหมือนองค์ท่านน่ะ สำหรับผมนะ ผมว่าถ้าเด่นที่สุดก็คือ ด้านความเป็นสัมมาทิฏฐิอ่ะเพราะท่านท่านเป็นพระตรงอ่ะนะฮะแล้ว ให้คำปรึกษาที่จริงใจสำหรับผมนะ ผมว่าคือผมชอบพระอย่างเงี้ยนะครับผม อ่ะอยากให้ ช่วยกันนะเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็มีหลายเจ้านะ โจมตี ครูบาอาจารย์หลายสายนะ เออพระดีพระปฏิบัติถึงจริงๆอ่ะ ดันไม่ได้รับการโปรโมทนะอ่ะสำหรับผมนะที่ มีประสบการณ์ตรงเห็นคลื่นเห็นพลังท่านนะผมก็จะติดตามเออ ในเว็บเพจนะครับของของสายวัดป่านะครับของสายแวดวงพระกรรมฐาน เอาพระที่ปฏิบัติดีถึงคุณธรรมจริงๆมาบอกคุณนะ เออไม่มีน้ำเต้าอ่ะเพราะผมจะต้องไปเจอในมิติละเอียดหรือมีประสบการณ์อะไร โดยตรงนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าผมถูกทั้งหมดนะแต่ผมก็จะไม่แนะนำองค์เดียวหรือสายเดียวกลุ่มเดียวหรือสำนักเดียวเหมือนหลายกลุ่มตอนเนี้ย ซึ่งอันตรายมากนะครับผม เออเป็นวัดเป็นพระป่าจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์แล้วได้คุณธรรมจริงๆหรือเปล่าเนี่ย หรือแค่แอบอ้างเนี่ย นำมาสอนธรรมะผิดผิดแต่ผมว่าเยอะมากอ่ะผมแนะนำองค์ที่มีสัมมาทิฏฐินะสัมมาปฏิบัตินะครับผมและถึงคุณธรรมจริงในกลุ่มลูกศิษย์หลวงปู่ศรีมหาวีโรดีกว่า นะครับผมว่าองค์เนี้ยชัวร์ นะเอออยากให้ดำเนินปฏิปทาไปทำบุญกับองค์นี้ เหมือนผมจะดูเพจแต่ก่อนนะครับเอ่อของหมอนิดอย่างเงี้ยนะครับ หมอนิดนะครับกิจจาทวีกุลกิจนะฮะอ่าท่านก็จะเป็นลูกศิษย์ที่อุปถาก หลวงปู่ทองอินท่านก็จะมาบอกบุญเรื่อยเลยคือแท้งน้ำอย่างเงี้ย ให้เกี่ยวกับวัดป่าผมก็จะดูนะครับผม เออพอทำแท้งน้ำนะครับระบบน้ำเข้าวัดป่านะครับหรือขุดบ่อน้ำบาดาลเนี่ยจะได้บุญนะครับได้ทานชีวิตนะเปลี่ยนฐานะ ผมก็จะตามเพจของหมอนิดอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ากับ วัดป่าอ่าแนะนำนะครับคุณหมอนิดให้นิดนึงนะครับโฆษณาให้คุณหมอนิดนะครับเพราะว่าเออ จะมีการแนะนำบุญดีๆนะเยอะมากผมก็ติดตามเนาะตามนะครับในเพจเวลาคอยทำบุญนะครับ กับหลวงปู่ทองอินนะเพราะท่านปรณาช่วยหลวงปู่ทองอินกับลูกศิษย์สายวัดป่าหลายวัด นะครับผมก็จะทำบุญกับหมอนิดบ่อยอย่างเงี้ยหรือกลุ่มเด็กวัดป่ามดงานอย่างเงี้ยนะครับก็จะแนะนำครูบาอาจารย์ นะครับหลายท่านนะเดี๋ยวใครมีเพจดีๆนะครับของสายวัดป่า สายกรรมฐานของท่านอาจารย์มั่นภูริทัตโตอยากให้ลงมาแนะนำนะครับ เพราะอย่างที่เรียนผมเห็นว่าสถานการณ์พระศาสนาตอนนี้อันตรายมากมีหลายกลุ่มที่สอนผิดแล้ว ขึ้นฟีดโฆษณานะ ชักชวนไปคนที่ยังไม่รู้เท่าทันนะอันตรายมากนะอ่าพระดีที่ควรทำบุญด้วยนะครับควรฟังคำสอนก็หลวงปู่ทองอินเลยศิษย์แท้ๆของท่านอาจารย์ศรีมหาวิโล บอกแล้วนะครับยังมีอีกหลายองค์นะครับลูกศิษย์ท่านอาจารย์ศรีเองที่ เข้าถึงคุณธรรมจริงนะมีความเย็นใหญ่สว่างนะคือต่อให้ไม่เป็นพระอรหันต์นะเราก็ควรไปทำบุญด้วยคุณ นะเพราะท่านครบเครื่องอ่ะในคุณธรรมต่างๆนะครับ คือพระดีนะก็มี หลายธรรมปฏิบัติบางองค์ก็สังเป็นนักสังคมสงเคราะห์ไปในตัวนะ บางองค์ก็เก่งด้านรักษาโรคบางองค์ก็เก่งด้านนะครับผม อบรมนะครับผมเป็นผู้นำด้านพระกรรมฐานอย่างเงี้ย แล้วแต่คุณสมบัติกับบารมีท่านที่ท่านสั่งสมมาจะไม่เหมือนกันนะครับเราก็ช่วยพระปฏิบัติหลายๆด้านหลายๆองค์นะแต่หลวงปู่ทองอินเนี่ยแนะนำเลยว่าสุด นะครับ เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่ศรีมหาวีโรที่อยากให้ทำบุญด้วยพระดีจริงๆนะหาไม่ยากหรอกนะครับงานตักบาตรพระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นพบพระดีพระแท้นะครับ พระที่ให้ปัญญานำทางให้คำปรึกษาแก้ไขพระกรรมฐานเราได้จริงๆนะ มากมายหลายท่านแนะนำเลยนะครับงานตักบาตรพระกรรมฐานพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระอาจารย์มั่นในแต่ละมหาวิทยาลัยในแต่ละที่นะวัดสังฆทานก็มีอ่ะ แนะนำหนังสือผมนิดนึงนะครับตามหาพระอรหันต์ยุคปัจจุบันนะร้อยแปดประสบการณ์จริงนะ ผมจะบอกวิธีการเอาไว้ ถึงประโยชน์นะครับการไปหาพระสุปฏิปันโนนะประโยชน์ทั้งทางโลกทางธรรมนะ ตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนแล้วที่ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนะครับเรื่องการจ่ายบุญของพระสุปฏิปันโน ถ้าปฏิบัติดีจริงจะต้องมีกำลังบุญนะ จ่ายกลับให้เราได้ นะครับและไม่ใช่เพียงแค่วันนั้นคุณ นะเราไปทำบุญกับท่านนะแล้วเราสมาธิดีๆนะครูบาอาจารย์ที่มี คุณธรรม ถึงพร้อมมรรคผลและสมาบัตินะอำนาจสมาธิขั้นสูงนะท่านจะจ่ายบุญกลับให้คนตักบาตรเป็นอาทิตย์เราจะเห็นใยเป็นสีทองคำเลย นะครับมันไม่ใช่แค่ปิติลวงตาแต่ท่านจะต้องทำให้ได้จริงในโลกละเอียด คุณภาพจิตท่านต้องถึงนะอ่าฝากหนังสือไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้อุดหนุนผมนะ <laughs> โอเค นะ อ่ะถ้ามีโอกาสนะครับ พระดีไม่ได้หาไกลเลยนะ เออไม่ต้องไปหลงเชื่อการปั่นฟีดตอนนี้เพราะว่าสำนักใครสำนักมันกันอันตรายมาก คือของเทียมมันต้องมากกว่าของแท้อยู่แล้วล่ะอันตรายถ้า ได้รับคำแนะนำที่ผิดพลาดและอ้างว่าเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือเอาแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นอ่ะมันผิดแล้วคุณนะ มันกลายเป็นเหลือไม่กี่ กี่คำสอนนะนะที่ได้รับการเหมือนอัดฉีดแล้วแต่มันผิดไง ธรรมทานนั้นเป็นบุญกุศลสูงสุดแต่ถ้าให้ผิดพลาดก็คือก็ไปโลกันนะครับทั้งเจ้าสำนักและคนปฏิบัติตาม อย่างน้อยนะ ในกึ่งพุทธกาลนี้และในวันนี้นะครับผมแนะนำไว้ช่วงมิถุนาจริงๆ ทำทำหน้าปกตั้งนานแล้ว <laughs> ตั้งแต่ไปตักบาตรในครั้งนั้นนะนะ เออเพิ่งมาได้ทำ คุยถึงเรื่องหลวงปู่ท่านอย่างน้อยนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับหลวงปู่ทองอินนะที่ท่านมาเมตตาโปรดญาติโยมนะ หนึ่งในพระดีหลายๆองค์ที่เป็นลูกศิษย์สายวัดป่าจริงๆนะพระป่าที่ได้คุณธรรมจริง <laughs> คือพระป่าเราก็ต้องเช็คเหมือนกันนะอ่ะคุยตรงๆไม่ว่าสายไหนผมเช็คกลับหมดอะนะ เป็นพระดีที่ควรสนับสนุนและน่าทำบุญด้วยมากช่วยกันนะครับผม ช่วยกันเผยแพร่นะครับ พระดีที่น่าทำบุญด้วยนะครับผม หลวงปู่ทองอินร้อยเอ็ดเลยนะครับผมน่าทำบุญด้วยมากนะครับ สาธุสาธุกับทุกท่านนะครับผมด้วยนะที่เคยได้ทำบุญกับหลวงปู่หรือสนับสนุนการไปตักบาตรนะครับ พระป่าหรือกิจกรรม พระกรรมฐานสายพระป่านะครับ ในแต่ละมหาวิทยาลัยในแต่ละชมรมนะ ของรู้สึกการการไฟฟ้าก็มีถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะ เดี๋ยวใครมีนะครับ ผมมาแนะนำด้วยกันละกันนะครับ แนะนำหลวงปู่ทองอินไว้เลยนะครับผมอ่าเป็นองค์แรกเดี๋ยวผมจะทำหลายๆองค์นะ อย่างน้อยนะครับผมช่วยกันกดแชร์นะครับผมกระจายข่าวพระดีจริงๆให้มากที่สุดด้วยนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ